รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ
ต่อเลยได้ไหมคะ
ต่อเลยใช่ไหม
เล่นง้างไว้ซะแบบโอ้โหตื่นเต้นไปหมดแล้วค่ะพี่คิด
ต่อเลยจากที่ค้างเอาไว้นะครับผมไม่รู้ว่าเขา นะฮะถอดรหัสกันยังไงนะครับตอนแรกแชมป์นำอยู่ไกลมากแต่ตอนนี้แชมป์เป็นฝ่ายตาม และที่สำคัญตามอยู่ที่ สองพัน ต่อ สี่พัน ด้วย สองพัน นี้จะเป็น สองพัน สุดท้ายของแชมป์ หรือเปล่า
ค่ะ
สู้เท่าไหร่ครับคุณการครับ
ขอหนึ่งพันก่อนค่ะ
แบ่งนะฮะ
แบ่งค่ะ
มา คนละ หนึ่งพัน ครับรวมเป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลางถ้าเกิดแชมป์สามารถดึงได้นะครับจะเสมอกันที่ สามพัน สองพัน ตรงกลาง ถ้าข้อนี้ไม่ได้ข้อหน้าแชมป์ต้องหมดหน้าตัก Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ท่องให้ขึ้นใจเดี๋ยวนี้ ท่องให้ขึ้นใจเดี๋ยวนี้
คุณการครับ
ยังไง
อืมเวลายังเหลือครับเหลือเยอะเลยครับ
เบอร์สี่กดแล้วค่ะทีมสติล
ท่องให้
ตอบครับ
สั่งจำหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ เวลายังเหลือแล้วก็มีทีมซีลเบอร์สี่กดไปแล้ว
เบอร์สี่กดไว้ค่ะ
ตอบถูกได้ หนึ่งพัน
จำเลยค่ะ
จำเลยถูกต้องครับผม
เก่งมาก ให้รางวัลความพยายามเธอ
ท่องให้ขึ้นใจนะครับก็คือการจำ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เหมือนเดี๋ยวนี้เลย
อ่า
นะฮะก็เป็นจำ
จำเลย
เลยนั่นเอง น่าเสียดายมากๆหลุดไปอีก สองพัน ทำให้ตอนนี้ จูเนียร์ยังนำอยู่นะครับยังถืออยู่ สามพัน ในขณะที่แชมป์ เหลืออยู่ หนึ่งพัน สูดลมหายใจลึกๆครับคุณการครับ หมดหน้าตักแชมป์ครับ
สู้ค่ะคุณการ
รวมเป็น สองพัน ตรงกลาง นั่นน่ะสิ แล้วถ้าเกิดแชมป์เขาดึง สองพัน นี้กลับไปได้ล่ะ
จะยังไงคะ
เขาจะเสมอกันที่ สองพัน ค่ะ
อีกแล้วเหรอคะ
อีกแล้วครับ แต่ว่าถ้าแชมป์จะอยู่ต่อนะครับต้องดึง สองพัน นี้กลับไปให้ได้ สองพัน ตรงกลางครับโอกาสสุดท้ายของคุณการแชมป์ห้าสมัยของเรา Davinci ขอ สามพยางค์ครับ สาม พยางค์ รหัสภาพมาครับ อยู่ไหนนะ ทำงานไม่ได้เรื่องเลย คุณการครับ โอ้ย
จูเนียร์ว่าไง
สวัสดีครับ
ลงมติค่ะ
ลงมติ แชมป์คนใหม่ครับ โอ้ ภาพแรกคือเป็นภาพการ์ตูนนะของเจ้าตัวลิง
ค่ะ
ลิงเขาทำอะไรเขากำลังงมอยู่เพราะเขาบอกว่าอยู่ไหนนะนะเขางมลงไปในน้ำก็เป็นนะฮะลองอนะฮะลงแล้วตั้งมอม้าไว้
ค่ะ
และภาพที่สองทำงานไม่ได้เรื่องเลยนายเขากำลังตินะฮะติพนักงานอยู่เอาคำว่าติมาใส่กับมอม้าก็เป็นมตินั่นเองลงมติ แชมป์คนใหม่ค่ะน้องจูเนียร์แชมป์สมัยแรก เก็บไป สี่พัน ครับ โอ้แล้วก็ต้องขอเสียงปรบมือดังๆนะฮะให้กับคุณการสู้สุดชีวิตเหมือนกัน
ค่ะ
แชมป์ห้าสมัยเงินรางวัลสะสมทั้งสิ้นครับ สี่หมื่นหกพัน บาทครับขอบคุณคุณการมากครับ
ขอบคุณค่ะคุณการ
เอาล่ะน้องจูเนียร์ครับเราได้เป็นแชมป์แล้วหนึ่งสมัยเท่ากับว่าเหลืออีกสี่สมัยครบห้าสมัย Air Carrier X Inverter Plus Air รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Carrier รอคุณอยู่ Plus มากมายเลยไม่ว่าจะเป็น Plus ไปด้วยระบบฟอกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กำจัดไวรัสได้เหมาะกับพวกเราในยุคสมัยนี้มากๆนะครับและที่สำคัญ Plus ด้วยความประหยัดกับฉลากประหยัดไฟขั้นสูงสุดนะฮะเบอร์ห้าระดับสามดาวเลยทีเดียวและสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมีข่าวดีมาจาก Air Carrier นะครับเดือนนี้ Air Carrier เขามีแคมเปญร้อนนี้ฟรีค่าไฟนะครับผมรับค่าไฟฟรีสองเดือนนะครับเมื่อคุณเลือกซื้อ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบห้าพฤษภาคมนี้ครับถ้าได้สีขาวสีดำคะ
เอาสีละครึ่งได้ไหมคะ
สีละครึ่ง
อืม
<laughs> รักพี่เสียดายน้องค่ะ
เอาอย่างนี้ทำให้ได้หนึ่งสีอีกสีหนึ่งไปซื้อเอานะลูก
เออ
<laughs> ง่ายกว่านะคะแต่ต้องชื่นชมจริงๆเพราะว่าแชมป์จูเนียร์แชมป์คนใหม่เนี่ยนะคะคือตอนแรกสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างจะกลับบ้านหลายรอบแล้วอะแต่เธอก็
เออ หมดหน้าตักไปแล้วด้วย
สู้จนชนะก็ต้องปรบมือให้ความเก่งกาจนะคะ
ค่ะ
กับแชมป์คนใหม่ แต่แชมป์จูเนียร์คนนี้จะเคลียร์คู่ต่อสู้คนต่อไปได้หรือเปล่านะคะลุ้นกันเลยดีกว่านะคะกับการ random ค่ะ อยู่ที่เบอร์แปดค่ะแนะนำตัวเลยค่ะพี่
เบอร์แปดครับ
อ๋อชื่อกิตครับ
พี่กิตนะคะเห็นฝีมือของน้องเขาแล้วนะพี่
ครับผม เห็นแล้วครับ
พร้อมสู้นะคะ
ก็ต้องพร้อมแล้วครับ
นี่อ่ะโชคดีค่ะพี่กิตปรบมือให้ด้วยค่ะ
เชิญครับ สวัสดีครับคุณเกียรติ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นพนักงานบริษัทอะครับ
เป็นพนักงานบริษัทวันนี้มาที่ Davinci โอกาสที่จะโค่นแชมป์ก็อยู่ที่คุณแล้วตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับผมว่าถ้าเกิดคุณทำได้ห้าสมัย Air Carrier X Inverter Plus รอคุณกิตอยู่เช่นเดียวกันยืนเมื่อยยังคะน้องจูเนียร์คะ
ยังค่ะ
ยังไปได้ยาวๆนะ
ใช่ค่ะ
รีบกลับไหมลูก
โอเค
ไม่รีบเลยค่ะ
เอาไม่รีบเลย
มาครับ Davinci ใส่ให้คนละ หนึ่งหมื่น ครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับรหัสแรก Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ
อุ้ยทีมสตีล
สาม สอง
ไม่มีใครได้เลยค่ะ
ที่ลูกศรชี้ลงไปนั่นน่ะเหมือนจะชี้ไปที่ไหล่แต่ไม่ใช่เพราะว่ารอบๆคุณตาดูว่าจะมีขอบเส้นอยู่
ค่ะ ค่ะ
เป็นขอบเส้นรอบๆตัวคุณตาที่เป็นสีดำ
อืม
นะฮะขอบตา
<laughs>
ดำ
ขอบตาดำ
ขอบตา <laughs> Davinci นะ ขอคืนสี่พัน
แม่
ไม่เป็นไรครับไหวเจ้าที่ไหวเจ้าที่
อันนี้น่าจะเป็นผลพวงจากทีมงานเนี่ยคิดรหัสจนขอบตาดำเลยเอามาลงที่พวกเราทุกคนในที่นี้
ครับผมอ้าวสู้กันใหม่ครับอีกคนละ สองพัน ฮะรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง ข้อนี้ล่ะไม่ปล่อยหลุดแล้วต้องมีใครสักคนได้แล้วนะ
ต้องได้แล้วค่ะทุกคนคะ
ต้องได้ใครได้ไปนะครับขึ้นกลับมาเท่าทุนที่ หนึ่งหมื่น สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ
อุ้ย เบอร์สิบกดได้ก่อนค่ะทีมสติลกดได้เยอะเลยค่ะ
แชมป์ครับ
เจ้าขุนมูลนายค่ะ
เจ้าขุนมูลนาย ถูกต้องครับ ภาพแรกน้องเจ้าขุนนะครับก็เจ้าขุนภาพที่สองพระจันทร์ก็พระจันทร์และ
ค่ะ
ภาพสุดท้ายน้องนาย ก็นายเจ้าขุนมูลนายหนึ่งหมื่นต่อหกพันครับ
นี่อีกสักสิบปีถ้า Davinci ยังอยู่นะคะน้องโคก็คงได้เติบโตไปอยู่ในรหัสภาพหล่อๆแบบนี้
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นฮะ
อยากดูมากๆค่ะ
ลิงเหลือเกินตอนนี้ อ่ะมาครับคุณกิตครับสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับจะตีเสมอได้หรือเปล่า Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์เจ็ดกดแล้วค่ะทีมสติลค่ะ
สิบวินาทีครับ
มาถึงจนได้คุณแกมเชิญเลยค่ะ
สาธิตค่ะ
สาธิตถูกต้องครับ ภาพแรกคือภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่คือการซิทนะฮะภาษาอังกฤษภาพที่สองอาต้อยเศรษฐาเศรษฐาแต่ภาพสุดท้ายก็บอกสามส่วนเก้าไม่เอาเศษนะครับไม่เอาเศษก็เลยเหลือแต่ถาซิทถาผลกับสาธิตนั่นเองสุดยอดครับ ตอนนี้คุณจูเนียร์แชมป์ของเรานะฮะยังถืออยู่ แปดพัน นะครับผมส่วนคุณกิตเข้าสู่โซนอันตรายแล้วนะครับเหลืออยู่ สี่พัน ไม่ได้ใช้สิทธิ์กัน สู้กันมาครับอีกคนละ สองพัน รวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางถ้าเกิดคุณกิตดึงกลับมาได้นะฮะเสมอกันทันทีกับแชมป์ที่ หกพัน แต่ถ้าเกิดปล่อยหลุดนะฮะถ้าเราปล่อยหลุดแล้วถ้าหลุดไปทางด้านหลังข้อหน้าแบ่งเล่นไม่ได้นะครับต้องหมดหน้าตัก สี่พัน ตรงกลางโอกาสตีเสมอของคุณกิตครับ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ไร่ของคนที่เกิดทีหลัง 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 ไร่ของคนที่เกิดทีหลัง
ห้าวินาที
ไร่ของคนที่เกิดทีหลัง
อายน่าเสียดายมาก
ฟาร์มน้องฟองน้ำหรือเปล่าคะ
หัวหน้าทีม รับไป สองพัน แล้วเอากลับคืนมาให้ Davinci เดี๋ยวนี้
เนี่ยเนี่ยกำลังจะขอบคุณอยู่แล้วเอาแล้วก็รับมาก่อนแล้วก็คืนให้
อ่า
Davinci
ถูกต้อง
และทีมงานเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันค่ะ
ครับไร่ภาษาอังกฤษคือฟาร์ม ของคนที่เกิดทีหลังคนที่เกิดทีหลังเราก็ต้องเป็นน้องเรา
ค่ะ
ฟาร์มน้อง
ฟองน้ำ
ฟองน้ำ Davinci ขอคืน สี่พัน ครับ น่าเสียดายจริงๆและคุณกิตครับ
น่าเสียดายน่าเสียดาย
ครับผม
มันรวดเร็วเกินไป เราต้องอยู่ต่อให้ได้ สองพัน สุดท้ายนี้หมดหน้าตักแต่ไม่หมดโอกาสสูดหายใจลึกๆแล้วตั้งสมาธิเลยครับ หมดหน้าตักคุณกิตครับ รวมเป็น สี่พัน ตรงกลางถ้าคุณกิตสามารถดึงกลับไปได้นะครับเสมอกันที่ สี่พัน นะครับแต่ถ้าคุณจูเนียร์สามารถปิดจ็อบได้แชมป์สมัยที่สองเป็นของคุณ สี่พัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคุณกิตนะครับถ้าทำได้ตีเสมอแล้วไปกันต่อ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์สี่ค่ะ กดอีกแล้วค่ะ
ห้าวินาทีครับ
อย่างไร เอาล่ะเชิญเลยค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
หัวหอกค่ะ
หัวหอก ถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของน่าจะผู้หญิงนะแต่ว่าหัวงอกหมดแล้วนะครับก็คือหัวเป็นสีเทาขาวหมดแล้วหัวงอกแต่ว่าภาพที่สองบอกไม่เอางองูตัดงองูออกไปก็เลยเหลือแต่ หัวหอกรับไป สองพัน ครับ และ น้องจูเนียร์ของเราก็สามารถเป็นแชมป์สมัยที่สองได้สำเร็จพร้อมกับเงินเก็บไปอีก สี่พัน บาทครับ ขอบคุณคุณกิตมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และแน่นอนอีกสามสมัยนะครับ Air Carrier X Inverter Plus ก็อาจจะเป็นของเธอ
ค่ะ ค่ะ
หรือเปล่าครับน้องเชียร์ครับ
แน่นอนค่ะ ต้องลุ้นกับคนต่อไปนะคะศึกชิงแอร์กำลังจะเข้มข้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เขาคนต่อไปจะสกัดจูเนียร์ได้หรือไม่นะคะ random กันเลยค่ะ หยุดอยู่ที่เบอร์หกค่ะ
เบอร์หกครับ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อเอฟครับ
คุณเอฟ เป็นไงคะ คุณพร้อมจะไปชิงแอร์แคเรียจากน้องจูเนียร์ยังคะ
พร้อมครับ
พร้อมนะคะ โชคดีค่ะคุณเอฟคะ
สวัสดีครับคุณเอฟครับ steal มาแล้ว สองพัน ถึงเวลาที่จะต้องลงมาแล้วพร้อมแค่ไหนครับ
ก็พร้อมครับ พร้อมระดับหนึ่งครับ
พร้อมระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณเอฟครับ
เอ่อเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนเอกชน
โอ้แล้วเคยแบบว่า มาเล่นแบบว่า ถอดรหัสกับนักเรียนบ้างไหมครับ
ยังไม่เคยเอาไปใช้
ยังไม่เคยเอาไปใช้ ลองดูครับลองดู
น่าจะสนุกค่ะ
ครับ
อ่าฮะพร้อมนะจ๊ะ Davinci ใส่ให้คนละหนึ่งหมื่นครับแล้วสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางใครได้ไปขึ้นนำก่อน Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ สิบวินาทีครับ
เบอร์สิบสองกดแล้วค่ะ
เบอร์สิบสองครับ ห้าวินาที
เป็นของคุณคิวค่ะเชิญเลยค่ะสองพยางค์ค่ะ
ข่าวสารครับ
นี่
ข่าวสาร ถูกต้องครับผม
รับไปเลย
เรามาฟังแชมป์เราดีกว่าครับว่า
ค่ะ
แชมป์เราเห็นขาเป็นอะไร
เห็นเป็นอะไรคะแชมป์
เห็นเป็นขิงค่ะ
ขิง
นะฮะจริงๆเป็นขานะฮะขากับนอนหนูก็เป็นขานขานสาวข่าวสารแค่นั้นเองรับไป
ผวนไม่ได้สักที ค่ะ
สองพัน ครับคุณคิวครับ
โอ้นี่แบ่งกับคุณผู้ชมทางบ้านที่ตอบถูกทาง Facebook ด้วย
ใช่แล้วนะฮะคุณ
นะคะยินดีด้วย
F ไม่ได้คุณคิวได้ไป
ค่ะ
แต่ที่แน่คุณ F เสมอกับคุณจูเนียร์อยู่ที่คนละ แปดพัน มาครับอีกคนละ สองพัน ครับเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางใครได้ไปขึ้นเท่าทุนที่ หนึ่งหมื่น ต่อ หกพัน ครับ Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับสิบวินาที ห้าวินาที
เบอร์หกค่ะเชิญเลยค่ะคุณเก่งเชิญเลยค่ะ
เบอร์หก
ทำนายฝันครับ
ทำนายฝันถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของหญิงคนหนึ่งที่ทำนาอยู่นะฮะทำนาแต่ภาพที่สองนะฮะแหมยักษ์กำลังหลับ
ค่ะ อืม
ฝันดีเชียว
ค่ะ
ก็ทำนาใส่ยอยักษ์จากยักษ์เข้าไปก็เป็นทำนายแล้วยักษ์กำลังทำอะไรกำลังฝันอยู่ทำนายฝันรับอีก สองพัน ครับ
แล้วคุณเก่งก็เพิ่งมานั่งที่ของคุณเอฟไปนะคะ
ใช่มหกรรมแจกทีมสตีลแบบ
โอ้โหล่ำซ้ำเลย
รัวๆนะฮะใช่แจกไปแล้วถึง แปดพัน
สองข้อแล้ว
ตอนนี้ เหลืออยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถือกันอยู่คนละครึ่งนะฮะคนละ หกพัน มาอีกครั้งครับคนละ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลางตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับผมว่าทั้งคุณ F และแชมป์ของเราเองเข้าสู่โซนอันตรายอย่างเต็มตัวกันทั้งคู่ถือกันอยู่คนละ
อืม
สี่พัน อยู่ที่ว่า สี่พัน ตรงกลางนี้จะมีใครสามารถดึงกลับไปได้หรือเปล่าถ้าหลุดไปอีกเริ่มน่ากลัวอย่างแน่นอนวันนี้เราจะเบรกไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าหมดเวลานะให้คุณได้หายใจกันก่อน
ค่ะ
ตั้งสติแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาลุยกันต่อวันนี้ผมและ Davinci ทุกคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นพระเอกในดวงใจของคนไทยหลาย ๆ คนค่ะ พี่จอนนี่แอนโฟเน่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห เจอกี่ครั้งกี่ครั้งพี่ยังดูหนุ่มแน่นเหมือนเดิมเลยค่ะ โอ้โห
<laughs> ก็ต้องมีตัวช่วยนะครับหลายคนถามถึงกันนะครับว่าจอห์นนี่แอมเพิลเมื่อไหร่จะออกมาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
เป็นสูตร สาม เพื่อความมั่นใจ มีทั้งจอห์นนี่แอมเพิลแชมพูและวิตามินพวกเรานี่โหโดนทั้งมลภาวะ
อืม
โดนทั้งความเครียด
ค่ะ
อาหารการกินก็เกี่ยวนะครับทำให้ผมนั้นหลุดร่วงและผมบางเมื่อไหร่เนี่ยปกติอายุประมาณ
ใช่
สี่สิบ แต่ถ้าเกิดว่าหัวไปหมดเนี่ยดูง่ายๆเหมือน เจ็ดสิบ เลยนะฮะเพราะว่าอายุจะดูเยอะทันทีเลยถ้าเกิดผมไม่มี
จริงค่ะ โอ้ต้องจัดเลยนะเนี่ย
นอกจากผมแล้ว
ค่ะ
คิ้วก็สำคัญนะครับ
โอ้จริงด้วย
เพราะลองสังเกตดูดิครับว่าคนที่อายุเยอะๆเนี่ยคิ้วเขาจะบาง
อะฮะ
เพราะฉะนั้นไปป้ายคิ้วได้ด้วย ทั้งคิ้วหนวดผมทำได้หมดเลย
อืมถ้าอย่างนั้นต้องจัดค่ะ
ครับสำหรับโปรพิเศษในวันนี้เป็นสูตร สาม เพื่อความมั่นใจ มีทั้งจอห์นนี่แอมเพิลแชมพูและวิตามิน
อืม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับ
โอ้โฮ คุ้มจริงๆค่ะ
มาให้พิเศษเลยได้ทั้งสาม
ค่ะ
ตัวนี้เลยนะฮะ มั่นใจคูณ สามสำหรับจอห์นนี่แอมเพิลโทรได้เลยครับ ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก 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 ครับผม ทาง ไลน์ ไอ ดี นี่ก็ แอท จอห์นนี่ หรือ Facebook ก็คือ จอห์นนี่ ไทยแลนด์ นอกจากนั้นแล้วผมยังเสริมความมั่นใจเข้าไปอีก ผมขอบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าใช้เซตนี้แล้วแล้วไม่พอใจผมยินดีคืนเงินให้ แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขนะครับว่าท่านต้องทาทุกวันนะครับ เช้าหรือเย็น แล้วก็วิตามินก็ต้องทานทุกวันด้วย เป็นเวลา สองถึงสาม เดือน ถ้าไม่พอใจอย่างที่ต้องการ ผมยินดีคืนเงินให้ทุกบาท อย่ารอช้าเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้เป็นสูตร สาม เพื่อความมั่นใจ มีทั้งจอห์นนี่แอมเพิลแชมพูและวิตามิน
อืม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท สั่งได้เลยนะครับทาง
ค่ะ
ไลน์ ไอ ดี นี่ก็ แอท จอห์นนี่ หรือ Facebook ก็คือ จอห์นนี่ ไทยแลนด์ โทรได้เลยครับ ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก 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 ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่จอนนี่มากเลยนะคะ ที่มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเราในวันนี้ ถ้าอย่างนั้นเราลาคุณผู้ชมกันเลยดีกว่านะคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ